อายโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้เรามาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Generic JoJo Game นั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองทุกคน
อืมก็ใช่เลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปชมคลิปการรีวิวไอ้เจ้าแบบนี้กันเนี่ยก็ใครเนี่ยที่อยากจะมาดูการไลฟ์ของเรากับแฟนนะคะ ในวันนี้นะคุณผู้ชมจะทำการไลฟ์ในวันนี้ก็สามารถมาดูกันได้เลย เวลาเที่ยงคืนไลฟ์แบบ Bloxburg ของทางเกม Roblox นั่นเองเนาะ ก็เป็นการเล่นกับแฟนนะคะก็สามารถมาดูกันได้เวลาเที่ยงคืน ซึ่งสามารถไปดูได้ที่ไลฟ์ของช่องของแฟนเลยเนาะได้ทำการที่ลิงก์ช่องแฟนไว้ที่ใต้คลิปแล้วก็โพสต์ไปในชุมชนแล้วนะคะ ก็สามารถไปกดติดตามให้แฟนเราได้เลยนั่นเองเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวในส่วนของไอ้เจ้าแบบนี้กันนะคะว่ามันเป็นยังไงนั่นเองสำหรับ map Generic JoJo Game นะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะวิธีการเล่นแบบนี้มันจะเล่นยังไงนั่นเองอ๋อโอเคเดี๋ยวดูซิ cash เก็บ ได้เงินมาต้องกดตัว E เพื่อเป็นการ หยิบเงินอีกหยิบของไอเทมอีกทีเนาะกด Control เป็นการวิ่งนะ โอเค ขออนุญาตลองสำรวจ map นิดนึง อันนี้คือปิดเพลงนะคะเพราะว่ามันเปิดเพลงติดลิขสิทธิ์นะคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตลองเปิดดูเนาะว่าอันนี้เปลี่ยนเพลงหรือยัง โอเค เหมือนเพลงยังไม่มานะ เดี๋ยวเราเปิดไว้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเราจะลองหา arrow ดูซิ arrow arrow ไอเทมน่าจะหาไม่ยากสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชม โอเค กด W สองครั้งเป็นการ dash อะไร โอ้ นี่ไง arrow เจอแล้วคุณผู้ชม กดตัว E แล้วก็ปัก อ่ะ เรียบร้อยฮะ ได้มาเป็น เหมือนจะเป็น The Hand เนาะของโอคุยาสึ โอเค แล้วก็ stand เกมนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะ ก็หน้าตาของนางก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ โอ้ ตัวเล็กมากเลยอะ <laughs> โอเค ขออนุญาตลองดูในส่วนของ skill กับไอ้เจ้า dummy ได้หรือเปล่า ไหนลองดูดิ Q E dummy ไม่ทำงานเลื่อนไม่ขึ้นเหรอ โอเค น่าจะเลื่อนไม่ขึ้นแล้วก็ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์อ๋อมีเสียงเอฟเฟกต์อยู่นะคะ แต่ว่าไม่มีเสียงแบบเสียงตัวละครอะไรอย่างนี้เนาะ skill R skill T มีการซูมเข้าไปด้วย โอเค แล้วก็ อ้าว dummy ไปไหนแล้วคุณผู้ชม อ๋อ อยู่นู่น แปลว่าผลักได้ โดนอยู่ แล้วก็ skill Y มีไหม ไม่มี F มีนะคะ skill G ไม่มีเนาะ skill H มีเหมือนกัน โอเค skill Z โอเค ประมาณนี้ skill X จะเป็นการ มีไหมไม่มี โอเค skill C ไม่มี เอ๊ะ skill C หรือ skill V น่าจะ skill V เมื่อกี้เนาะ อือหือ เสียงอย่างแม่เลยนี่ <laughs> เสียงอย่างแม่เลย โอเค ก็เหมือนจะมีประมาณนี้ อันนี้คือให้ดูในส่วนของพวก skill หน้าตาของ Stand เนาะ เออ ว่าเป็นแนวแบบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย เออ โอเค แต่เรา โอ้โห อยากรู้จังว่าเอาเงินเนี่ยไปทำอะไรได้บ้างนั่นเอง แล้วก็เวลากดตัว M นะคะ ก็กดขึ้นมาจะมีที่ให้เราทำอะไรอยู่ด้วยกัน3อย่างก็ Stand Storage จะเป็นการเก็บ Stand นั่นเอง อ่าฮะ แล้วก็เวลาปิดก็กดตรงที่เดิมเนาะ Setting ก็จะมีระบบ Disable Screen Shake โอ้มี Background Music โอเค กดตรงนี้ไปเลยละกัน โอเคเอ้ยแบบนี้โอเคอยู่มีปุ่มปิดเสียงเนาะ อือฮึ Trading โอเค แล้วก็ Item Storage เราไปเก็บไอเทมมานิดนึง นี่ก็เก็บได้ในส่วนของไอเทมมันมีไอเทมอื่นๆอีกด้วยนะคะคุณผู้ชม ไม่ได้มีแค่ในส่วนของโลกาก้ากับเอสเตอร์แอโร่เนาะ โอเค แต่เราต้องไปหาโลกาก้า fruit มาละเพื่อจะทำการ re Stand เนาะ โอเค เดี๋ยวลองขออนุญาตหาดูซิ map มันก็ถือว่ากว้างอยู่พอสมควรเลยนะคะทุกคน map กว้างอยู่ map กว้างอยู่ โอเค ไหนเอาไอเทมมาสิ แล้วก็ไอเทมแบบนี้เนี่ยคือถ้าเราเนี่ยปล่อยทิ้งไว้นานๆหรือว่าเราตายเนี่ยไอเทมก็จะหายเลยทุกคนเห็นปะเออ ก็ต้องรีบใช้กันด้วยเนาะ แล้วก็เก็บไอเทมไว้ก่อนอะไรเงี้ย โอเคมาเดี๋ยวเราจะลองดูนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะปักได้ Stand อะไรเนาะ ชึบ ขอตัวไม่ซ้ำก็พอ โอเค ได้มาเป็น อายานี่คือ Golden Experience Requiem นั่นเองเป็นไง โอ้หน้าตาคือแบบ <laughs> ยิ้มแฉ่งนะคะ อันนี้คือผู้หญิงนะคะทุกคน โอเค Stand เป็นแนวผู้หญิงหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาลองดู damage ดูสิ Q E เหมือนจะโดนอยู่นะฮะ Q R skill T ไม่มีฮะ skill skill อื่นๆ F โอเค มันเป็นการ heal แรกกับเราหรือเปล่า skill H นะฮะ skill Z เป็นการแบบกระโดดจ้ำอะไรอย่างนี้ อันนี้มี shop ด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะว่า shop มันมีอะไรบ้างนะ แล้วก็ skill C ไม่มี skill V V ก็ไม่มีฮะ skill V ดูดิ
自分を知れ。そんな美味しい話が
ประเด็นคือ
あると思うのか。
Stand เป็นผู้หญิงนั่นแหละเนาะแต่ว่า
お前のような人間に。
<laughs> เสียงอย่างเข้มทุกคน ไหนดูดิอ๋อ เราสามารถกดคุยกับคนนี้ได้หรือเปล่า Imposter สามารถคุยได้เรามีเงินอยู่ 3,000 มีโอเค สามารถซื้อแล้วก็ก้า fruit arrow Bloxy Cola แล้วก็ธนูจาก Minecraft นะคะธนูจาก Minecraft ทำอะไรได้ <laughs> อันนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะคะ โอ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะลองสำรวจพื้นที่ดูเนาะ map คือว่ามันกว้างมากคุณผู้ชม มันไม่ได้มีแค่นี้นะ มันยังมีตรงโซนอื่นๆอีกตรงนู้นเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูเนาะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นชายหาด ชายหาดทำอะไรได้ ไหนดูดิ ขออนุญาตลองสำรวจนิดนึงเนาะ เพราะว่าเพิ่งมาเล่นครั้งแรก มีบ้านนะคะ บ้านพักตากอากาศ อันนี้คือแนว roleplay เนี่ย มีที่นอนให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะจังหวะนี้ นี่มันแบบโจโจ้ <laughs> หรือว่าแบบแนว roleplay กันครับเนี่ย โอเค ไหนดูซิตรงนี้มีอะไรให้เราหรือเปล่า ตรงนี้เหมือนจะมีเรือเราสามารถขึ้นเรือไปที่อื่นได้หรือเปล่า น่าสนใจนะคะ น่าสนใจ เดี๋ยวนะ ไม่ได้หรอ ตอนเนี้ย แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนจะเห็นว่ามันมีโอเคครับ เราสามารถไปได้เลยไม่ต้องขึ้นเรือ ไหนดูซิว่า NPC แต่ละคนเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้แล้วคุยกับคนนี้ได้หรือเปล่า ฮัลโหล ได้ไหม ไม่ได้แฮะทุกคน โอเคเหมือนจะไม่ได้ แล้วก็ NPC แต่ละตัวนี้ก็คือผู้หญิงเกือบหมดเลยนะ อ่ะ คราวนี้จะได้เป็น มีแต่แขนแฮะ มีแต่แขนแฮะ เราต้องทำเป็นร่างตัวเต็มเนาะ อันนี้คุยได้ไหม หรือว่าเอาไว้โชว์เฉยๆ โอเค มีแต่แขน เราเอาไปทำอะไร <laughs> เราต้องหาไอ้ เฮ้ย มันมีเสียงด้วยนี่นาทุกคน มันมีเสียงหรือว่ามันมีเสียงแค่บางตัวหรือเปล่า โอเค โอเค เฮ้ย เสียงแบบ เป็นแบบเสียงผู้หญิงเลยอะทุกคน เดี๋ยวนะ โอเค ขออนุญาตเก็บไอเทมมาก่อน ประเด็นคือเราเนี่ยอยากจะให้เจ้าไอชื่ออะไรนะ คิงคิมสันเนี่ยเป็นร่างเต็มมาคุณผู้ชม แล้วก็คือเสียงใครทำกับ <laughs> เสียงรถกับข้าวมาพอดีก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค มา คิดว่าควรหาไอเทมที่แบบอันนี้ดีหรือเปล่า วิธีการทำให้ไอเจ้าคิงคิมสันเป็นร่างเต็มนี่ต้องทำยังไง อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเพิ่งมาลองเล่นครั้งแรกดูเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตลองหยิบไอเทมชิ้นนี้ดูสิ เก็บในส่วนของไอเจ้า Steel Bow มาได้ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสามารถทำอะไรได้คุณผู้ชม ทำอะไรได้ปะ ไม่ได้แฮะ ไม่ได้ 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 โอเค ไม่เป็นไรงั้นขออนุญาตเก็บไอเทมก่อนเผื่ออาจจะเอาไว้ใช้ในอนาคตได้นะ S T O Omen ไอเทมนี้ทำอะไรได้บ้าง ชุบ ไม่ได้ไงคุณผู้ชม แล้วก็ที่เข้ามาลองเล่นแบบนี้ก็เพราะว่าเขาได้ทำการอธิบายตรงไอ้นี่ว่ามี Winter Skin เข้ามาแล้วเป็นเหมือน skin ระบบ skin นะชุบ เอามาทำไม <laughs> ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าทำร่างเต็มยังไงอะดิทุกคนประเด็นอะ จบแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เราไปต้อง shop ได้นะ เพื่อไปทำการซื้อโลกาก้าฟุตแล้วก็ arrow เนาะไม่ต้องห่วงอ่ะ เรามีเงินอยู่ตั้ง 4,400 เงินได้ให้เงินเยอะมาก โอเค มามามาขอ re stand หน่อย ขอเป็นตัวดีๆเหอะ ไหน ตัวแทนอีกแล้ว มารีกันไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม แล้วก็กด arrow มาอีกรอบหนึ่งดิ <laughs> อนูบิสเหรอ นี่อนูบิสอ่ะ อ๋ออนูบิสเป็น stand นะแบบนี้ โอเค คือเวลาเรากดตัว Q แล้วก็ที่ทีอนูบิสมันจะเป็นอาวุธเฉยๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เหมือนจะเป็น stand ให้เลย stand อนูบิสนะคะ โอเคแล้วเราจะไปลองกับเจ้า dummy ดูแล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ คือ dummy บางตัวบางทีมันก็ไม่โดนบางทีก็โดนนะในส่วนของ skill เนาะ Skill R skill T skill T ทำอะไรเอ่ย โอเคเรา cooldown เนาะ skill Y มีไหม skill H skill อ๋อสับเปลี่ยนเป็นอาวุธได้นะคะทุกคน เหมือนเราเนี่ยจะกดตัว F นะ โอเค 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 skill Z ก็อันนี้ได้เหมือนกัน ได้อยู่ ได้อยู่ skill C ไม่มี skill V อ่ะ โอเค skill N ล่ะมีไหม เหมือนจะไม่มีนะทุกคน มีประมาณนี้เนาะสำหรับในส่วนของ skill คร่าวๆของไอ้เจ้าตัว Anubis นะ โอเค ก็อันนี้ถือว่ามันเป็นการรีวิวคร่าวๆของไอ้เจ้า map ชื่อ map ชื่ออะไรนะ <laughs> ขอดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ชื่อ map ชื่อ Generic Jojo Game โอเค แต่ก่อนที่จะไป ต้องขออนุญาตลอง reset เผื่อได้แบบ ตัวที่เป็นตัวที่เรายังไม่ได้รีวิวไง โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย no passing ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บ stand ตัวนี้ก่อนละกัน รู้สึกว่ามันเท่ดีนะคะ มันเป็นสีดำอะคุณผู้ชม โอเค มา เก็บ Anubis ไว้ โอเค นะคะโล หยุดเก่งจริงๆเลย หยุดเก่งจริงๆ โอเค ไอเทม storage เอา stand arrow มา แล้วก็สวมใส่ไอเทมกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม ดูซิว่าคราวนี้จะได้มาเป็นอะไรเนาะ <laughs> เอามาทำไมเนี่ย King Crimson เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ทุกคน การจบคลิปต้องห้ามเป็นตัว King Crimson โอเค เดี๋ยวขออนุญาตหาไอเทมแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน รีบไอเทมแบบนี้ก็ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันจะแย่งการเก็บไงก็เลยจะยากนิดนึงเนาะ โอเค มา โลกาก้าแล้วก็ มาเลยมาเลยมาเลย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน โอเค รี ขอเป็นตัวดีๆหน่อยเถอะ เนี่ยเสียงอันนี้เป็นเสียงของ The World นะคะทุกคน ทำไมตัวอื่นบางตัวมันไม่มีเสียงแฮะ แปะไปเลย สิ่งที่ได้ เฮ้ย อะไรเขียวๆ อะไรเขียวๆอ่ะ ได้กบด้วย <laughs> โอเค มา เดี๋ยวเราจะได้มารู้ร่างเต็มแล้วนะ ว่าไอ้เจ้าคิงคิมสันร่างเต็มหน้าตาจะเป็นยัง
もしもし。
ไง
はい、ドッピオです。
หน้าตากบนี่คือแบบ epic นี่เลย โอ้ย คือคิงคิมสันร่างผู้หญิงนะ นี่ประมาณนี้เลยเนาะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตลองรีวิว skill ของนางสักเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะ skill E เป็นยังไงเอ่ย ต่อยไปนะคะ โอเค เหมือนจะเราไม่ได้เรามาดูแบบนี้แล้วกันเนาะ skill R นี่แน่ skill T โอเค skill T จะมีแบบออร่าสีแดงควบคุมเราอยู่นะคะ โอเค skill T กดเอาออกได้อะฮะ skill Y skill F เหมือนน่าจะ โอ้โห โอเค เห็นเป็นออร่าอย่างนี้รู้เลยนะฮะ นี่เป็นไง จักรวาลแบบอันกว้างใหญ่ แต่นะเรากดเอาออก กด skill F เอาออกนะ โอเค skill H มีนะคะ skill V skill E เหมือนเป็นการ skill V เหมือนเป็นการลดเวลาเนาะ skill Z เป็นการกระโดดธรรมดาปกติเลย โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงแล้วกัน
これが我がキングクリムゾンの能力。
N เสียง <laughs> อย่างเข้มเลยนะคะ ไม่เข้ากับตัว stand เลยอะโอเคนะคะ ก็จบคลิปไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะของทาง map ในส่วนของ map ที่มีชื่อว่าGeneric Jojo Game นั่นเองเกือบลืมชื่อเกมอีกแล้ว โอเค ก็ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อน